พระชัยอยุธยาครับ เก่าสวยนะครับ แต่ว่า องค์นี้ เจ้าของเก่าเขาได้มาฐานมันแตก เขาก็เลยกลัวมันแตกเพิ่มเขาก็ถักหุ้มครับ เบาวิวครับ พระชัย หล่อบางจัดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีภาพนิ่งประกอบท้ายคลิปครับ นี่ครับ นี่สนิม สนิมแดง